ค่ะขณะนี้นะคะเรากำลังเดินทางนะคะไปยังถ้ำเพื่อทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหล โดยวันนี้นะคะจะเป็นจะมีคณะเจ้าภาพร่วมนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางปากทางนะคะ ที่จะเข้าถ้ำในวันนี้ค่ะ ค่ะเส้นทางในวันนี้นะคะก็จะยากลำบาก นิดนึงเพราะว่า เต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็หญ้านะคะขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถนนก็ไม่ได้เรียบเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึง รถที่เข้ามาก็ต้องมีสมรรถภาพนิดนึงนะคะ ท่านอาจารย์ของเราก็ขับ นำขบวนเลยค่ะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบริเวณ หน้าถ้ำแล้วนะคะ ก็รอ คณะนะคะ เจ้าภาพร่วมในวันนี้นะคะ ก็ทุกท่านที่เข้าร่วมในพิธีในวันนี้ก็ทำการตรวจโควิดกันเป็นที่เรียบร้อยทุกท่านก่อนที่จะ เข้าพิธีในวันนี้แล้วต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอให้พร้อมกันก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสัก เดี๋ยวรอสักพักนะคะ เราก็จะ ตะเตรียมนะคะ ของไหว้ด้านหน้า เพื่อให้ ท่านเจ้าภาพนะคะ ที่มาร่วมพิธีได้ทำการไหว้นะคะ หน้าถ้ำก่อนที่จะเข้าไปด้านในเพื่อทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหลในวันนี้ค่ะ ค่ะ ด้านบนก็ตอนนี้ก็ วางนะคะ ผลไม้ ข้าวเกลือนะคะ น้ำ เพื่อ ทำพิธีเซ่นไหว้หน้าถ้ำนะคะ ค่ะ อาจารย์นวยของเราก็กำลังแจกธูปให้กับ บรรดาคณะเจ้าภาพ ทุกท่านนะคะ เพื่อที่จะได้ทำการไหว้หน้าถ้ำค่ะ ค่ะ ทุกครั้งที่ มีการทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหลนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านใน จะต้องทำการไหว้ด้านหน้าก่อนทุกครั้งเสมอนะคะ ตอนนี้ทุกท่านก็ กำลังตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะเข้าไปด้านในกันแล้วค่ะ ก่อนที่จะขึ้นทำการตัดเหล็กไหลนะคะ ในวันนี้ท่านอาจารย์กรต้องเข้ามาด้านในเพื่อทำการพรมน้ำมนต์และก็บอกกล่าวนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทั้งหลายที่อยู่ในถ้ำรวมถึงครูบาอาจารย์เพื่อที่จะทำพิธีขึ้นตัดเหล็กในวันนี้นะคะ
อีกเส้นหนึ่ง มาแล้วครับมาแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็ท่านอาจารย์กรก็ใช้เทียนนะคะ เพื่อให้
เห็นยังเห็นยัง
พญาเหล็กไหลท่านยืดย้อยลงมาให้กับเจ้าภาพที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ได้เห็นกัน
แก่ที่
แต่เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะใช้ไฟหรือแฟลชได้นะคะ ก็อาจจะทำให้เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าสังเกตนะคะ เดี๋ยวลองสังเกตนะคะ สักครู่หนึ่งจะเห็นตรงบริเวณที่เป็นโขดหินนะคะ ก็จะมีพญาเหล็กนะคะ เหล็กไหลยืดย้อยออกมานะคะ เดี๋ยวคอยสังเกตนะคะ ตรงโขดหินด้านขวาบริเวณปลายเทียนนะคะ ค่ะค่ะ นี่ค่ะ กำลังยืดนะคะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสีดำๆนะคะ องค์เหล็กไหลนะคะ พญาเหล็กนะคะ กำลังยืด ยืด แล้วก็หดกลับเข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าถ่ายในกลาง ตอนกลางคืนด้วย แล้วก็กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่สังเกตเห็นได้ชัดนะคะ ตอนนี้ค่ะ กำลังยืดออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ท่านเสด็จยืดออกมาให้เจ้าภาพนะคะ แล้วก็ผู้ร่วมในพิธีได้เห็นเป็นบุญตากันในวันนี้ ก่อนที่ท่านอาจารย์กรของเราจะขึ้นตัดนะคะ โดยใช้มีดหรือใช้กิจนะคะ ที่ลงอาคมนะคะ ค่ะ นี่ท่านอาจารย์ก็ขึ้นไปด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กำลังตัดเหล็กนะคะ แล้วก็โยนลงมาบนผ้าขาวค่ะ ค่ะหลังจากที่ตัดเหล็ก ไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์กรก็ให้นะคะ เหล่าคณะแล้วก็ลูกศิษย์นะคะเข้าไป หานะคะ หรือว่าไปเก็บ ธาตุกายสิทธิ์หรือว่าเหล็กไหลนะคะ ที่ท่านเสด็จลงมา อยู่ตามหลืบถ้ำนะคะ นี่ค่ะ บางจุดก็ต้อง ทำการปีนนะคะ แล้วก็มุดท่านอาจารย์กรต้องพรมน้ำมนต์ก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้เหล็กไหลแก้วแล้วก็ปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ที่อัญเชิญจากกุด้วยนะคะ สำหรับ เจ้าภาพในวันนี้ได้ทั้งเหล็กตัด เหล็กไหลแก้ว และก็ปู่ฤาษีตาไฟค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์กรเป็นอย่างมากนะคะ ที่เมตตา กับ เจ้าภาพแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้ค่ะ
นิติพันธ์ครับ
ได้เนาะอ่าน
น้ำมนต์กับน้ำ
นี่นิติพันธ์มาแล้วนี่
อันชื่อมีอันนามสกุล